สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ FF คนหล่อผมวันนี้ผมจะมาสอนเปิด FPS นะครับในโทรศัพท์นั่นเองอันนี้ที่ยังผมก็สอนไปแล้วนะแต่วันนี้ผมจะมาสอนแบบเปิดมือนะครับโดยโทรศัพท์รุ่นนี้อาจจะแตกๆนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์ของผมอะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ประจำอันที่ผมถืออยู่นะครับผมถือเป็นกล้องนะครับ ก็โอเคครับอย่างแรกแค่คุณนะครับเข้ามาหน้าโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปใน Play Store นะครับผม เพราะอันนี้ผมดาวน์โหลด RV5 แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Game Booster นะครับ Game Booster กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วจะเจอกับตัวนี้นะครับ Game Boot ไม่ใช่การค้นหาเนี่ยก็คือพิมพ์บอกว่า Game Booster นะครับ Game Booster นะครับก็ ชื่อตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือแอปมันจะไม่ได้เสียเงินนะครับ ก็คือเล่นฟรีนะครับผมถ้าเป็นเสียงผมกดเข้าไปด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ติดตามไปแล้วนะครับ ก็คือ Game Booster มันจะเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับ กดเข้าไปตัวสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะมาหน้าแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวกดตรงนี้ไปเลย อันนี้เป็น อันสีขาวๆตรงนี้เนี่ย เป็นผมเปิดไอ้แฟลชนะครับ มันเป็น ไฟสายใช่ปะ ของกล้อง นะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้ กดเข้ามาในโทรศัพท์ตรงนี้ครับผม ตรงรูปตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วกด มันจะมีคำว่า APS นะครับ กดเปิดไปนะครับ เปิดไป อันนี้ที่จะมาเสียเงินนะ แต่เขาจะให้ดูโฆษณาเป็นการใช้จ่ายนะครับผม แล้วก็รอมัน สักครู่ นี่ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการดูโฆษณาเสร็จแล้วเห็นป่ะ ABS ดีทุกคนก็ทำได้จริง 100% นะครับ ก็คือจะทำให้โทรศัพท์คุณเล่น Free Fire เนี่ย ก็คือจะทำให้โทรศัพท์คุณลื่นขึ้นนะครับ นี่จะมีไอ้นี่มาด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวของ APM หรือ APS อยู่ตรงนี้เลย เล่น Free Fire ลื่นนะ อันนี้ผมเคยเล่นในโทรศัพท์เครื่องเก่าผมว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าเดี๋ยวผมชอบสะดุดแหลกอะไรประมาณนี้ลองใจตัวนี้ดูได้